1 วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาดูเหรียญที่ชื่อว่า WZRD นะนี่เป็นตัวย่อนะครับ ตัวเต็มชื่อ Bitcoin Wizards นะ เอามาจาก พ่อมดอะนะครับในเกม แล้วก็เป็น chain ของ Bitcoin อันดับอยู่ที่ 309 นะครับ แล้วก็volume ราย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 394.86K นะ ขนาดยังไม่เข้ากระดานหลักๆเลยนะครับ ก็มาได้ถึงขนาดนี้แล้ว Market Cap อยู่ที่ 128.37 ล้านนะแล้วก็ Total Supply เนี่ยอยู่ที่ 21 ล้านนะครับ ใกล้เคียงกับ Bitcoin เลยนะครับ มันจะเป็นมีมไหมก็เป็นไปได้นะครับ ว่ามันเป็นมีมแล้ว เพราะว่า ดูแล้วไม่ค่อยมีโปรเจกต์อะไรนะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันจะเป็น Bitcoin Ecosystem แน่นอนนะครับ มันจะอยู่ ในระบบนิเวศของ Bitcoin ไม่รู้ว่าจะเอามาช่วยทางไหนนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไป BRC 20 แล้วก็ Inception นะครับ ก็ประมาณนี้ก็หลักๆก็อยู่ใน Ecosystem ของ Bitcoin แหละนะครับ แล้วก็อยู่ใน chain ของ BRC 20 กระดานตอนนี้ก็มี หลักๆเนี่ยคือ Poloniex นะ Unisat CoinEx Accent EX แล้วก็ BingX นะครับ ส่วน ที่จะ swap ได้เนี่ยมี OKX นะครับ ต้องใช้ DEX ของ แอป ของ OKX นะครับ ก็เป็นคล้ายๆกับ Wallet ของ OKX นะครับ แล้วก็ Jupiter นะ ในหมวดก็คือ Ordinal นะครับ เข้าไปสามารถที่จะ swap หรือซื้อกันได้นะครับ ในตัวเนี้ยผู้ติดตามบน Twitter ไม่น่าเยอะนะ อยู่ที่ 25,200 นะ ใช้ได้เลยนะครับ ผู้กำลังติดตามอยู่ที่ 3,400 นะ ก็ มีเว็บไซต์ส่วนตัวนะ แต่ว่า ดูแล้วโปรเจกต์เนี่ยมันยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ยังไม่ค่อยเห็นมีชุมชนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ Ordi Scan ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ Ordinal เนี่ยมี Ordi Scan แล้วนะครับ ก็สามารถทำเองขึ้นมาได้แล้ว ก็ โทเค็นอ่ะอยู่ที่ราคา 6.25 นะครับ ดอลลาร์ แล้วก็ limit mint อยู่ที่1,000นะครับ แล้วก็ Content Size เนี่ยอยู่ที่ 72 ไบต์ นะ แล้วก็ Sad Number เนี่ย นะ ก็อยู่ที่ประมาณ 198 ล้าน นะครับ แล้วก็ Creation Date นะครับ คือวันนะที่ทำเหรียญนี้ก็น่าจะอยู่ที่ 10 มีนาคมปี 2023 นะครับ Creation Block เนี่ยอยู่ที่ 80,050 นะ Transaction เนี่ยเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ก็ทำให้เห็นนะครับว่า ตัวเนี้ย ยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะ ก็ผมมีข้อมูลอยู่ประมาณนี้ ส่วนตัวเว็บไซต์ไม่น่ามีอะไรมาก ผมลองเข้าไปดูแล้วนะครับ ก็เป็นรูปหน้าตัวการ์ตูนอย่างเดียวเนาะ ก็เหรียญนี้ยังไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนนะ แต่ว่าแรงซื้อค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนใหญ่อ่ะ BRC 20เนี่ย แรงซื้อน่าจะได้จากฝั่งของ นักลงทุนชาวจีนนะครับ ก็เข้ามาใช้บริการในกระดาน OKX นั่นเอง โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะ ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ เราก็กลุ่ม BRC 20ด้วยนะ ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Bitcoin Wizards นะครับ หรือ BCRD เนี่ยจะ go to the moon ไปกับช่อง Rich Moon Coin สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ